โรไลเดอร์ครับเนี่ยตัวนี้สวยครับ
ไหนอ๋อ นี่จ้ะโลไลเดอร์ อันนี้ด่างขาว
ใช่อันนี้ดัง
อ๋อ มีด่างขาวด่างเหลืองแต่ยังไม่มีจำหน่ายนะ ไม้เพิ่งจะเริ่มเอามาทำจำนวน ด่างขาวด่างเหลืองสวยมาก สวยเนาะ สวยจริงอะ และไอ้ต้นสูงอะมันคืออะไร
เมกะลาดอนครับ
อะแล้วที่เราเอาไปมันชื่อคืออะไรนะวันนั้นอะ
พิงสตรีม
พิงสตรีม
อันนี้ก็ไร้แรงไม่ค่อยมีใครมีครับ
ไหน
เมกะลาดอนเนี่ย
เออ สวยเนาะแพงไหม
มีต้นเดียวเนี่ยครับ
มีต้นเดียว
มันจะกัดสีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ สวยจริงแค่
เล็กๆเล็กๆมันจะเขียวเขียวก่อน
อืม โลโลไลเดอร์นี่ก็สวย มันเพลินเนาะทำไม้อย่างนี้เนาะ เพลินมาก มาหาไม้ขาย วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ลุยตลาดนัดนะ วันนี้มาลุยตามสวน อ้าวเดี๋ยว ว่าเชอรี่ไม่ใช่เชอรี่คือต้นอะไรอ่ะ เนี่ย ลูกเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย
เป็นไม้หนาส้มครับ ไม้หนาส้ม
ไหนหน้าส้ม
ลูกเป็นสีส้มครับเวลามันสุก สีส้มเลยอ่ะ
กินได้ไหม
กินได้ครับ
เห็นลูกเหลืองๆมัน
อ๋อมันมันมันแกนไม่ได้ดูแลมันปกติลูกกำลังทำมือเนี่ย
อ๋อ อ๋อลูกมีขนด้วย
ไม่มีอ่ะ
เนี่ย
ดอกมันครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกยังเล็กอยู่
ลูก อ๋อ ดอกมันเมื่อกี้เห็นเป็นสีนั้น นี่ไงลูกมัน
ดอกอ่าแล้วลูกมันเล็กกันต้องครับ
อ๋อ แพงไหมต้นมัน
กี่ร้อยแล้วอยู่เนี่ย
เป็นไม้แปลกใช่ไหมอ่ะ
ไม้แปลกไม้ไม้แปลกไม้นำเข้า
อ๋อ ในหน้าส้ม
เมื่อก่อนผมขายไม้แปลกไง ตอนนี้ไม้แปลกเยอะเดี๋ยวนี้ปล่อยตายหมด
อ๋อ อืม
เอาไม้ใบเล่นไม้ใบก็เลยไม่ได้ดูแลตายหมดแล้วไม้ผมแปลกๆจากต่างประเทศ
อืม อ๋อ เฮ้ย เราไม่รู้ว่าลพบุรีเรามีอย่างนี้
<laughs> เมื่อก่อนมีเยอะหลายอย่างกล้วยอะไรแปลกๆเยอะครับ
อืม
สับปะรดอะไรพวกนี้แปลก
สวยจริงอะสวยจริง สวยจริง
ๆมันเป็นสีอย่างนี้